ให้นางบีนับว่าแม่อ้ายสติ๊กสิไห้จักเทื่อ
คุณฮะ
แม่ไอ้แม่อ้ายสติ๊กสิฮ้องไห้จักเทื่อหนึ่งได้ขึ้นได้ขึ้นเครื่องบินฮ้องไห้ ลงจากเครื่องบินเหยียบเมืองไทยฮ้องไห้ เห็นหน้าอ้ายสติ๊กนางบีฮ้องไห้อยู่สนามบิน เห็นหน้าเจเด่นอยู่บ้านฮ้องไห้
เห็นบ้านสีห้องไห้
เห็นบ้าน เห็นบ้านหลังนี้สิฮ้องไห้
<laughs> Yes
เห็นบ้านหลังใหม่สิฮ้องไห้ ได้ไปทะเลก็สิฮ้องไห้
บ้านสีห้องไห้
ได้เล่นสงกรานต์ก็สิฮ้องไห้
บ่ต้องห้องไห้พอแล้วบ่มีน้ำออกตาแล้ว <laughs> My God ห้องไห้ไหลเถอะเด้
อีหลี
อีหลี
เออแล้วก็อีกอย่างอีกได้เห็นเจสสิก้าเจนสันออสตินก็สิฮ้องไห้ได้ไปบ้านยูสุรินก็สิฮ้องไห้
โอ้ my god เห็นควายสีห้องไห้เห็นซาเล้งสีห้องไห้
อีหลี ได้เห็นกล้วยเธอแรกก็สิฮ้องไห้
<laughs> Yes
เอออีหลีเด้เห็นหมาไอ้สติ๊กหลายโตก็สิฮ้องไห้
เออแม่แม่ไอ้สติ๊กชอบมาหลายเด้
เออเพราะว่าเพิ่น
ม้า the horse
มา
อืม
อืมเพราะว่าเราเป็นคนไห้จังซี่นะคะคุณเจ้าขาอีหลี ตื้นตันใจทุกเรื่องค่ะ เราเป็นคนดีเราเป็นคนดี
อีหลี สิกินบักปีกสีห้องไห้ <laughs> อีหลีอันนี้เป็นอีหลีเด้